ออกนี่อ่าบางปีก่อนเนาะพี่น้องปีที่แล้วเนาะบางจุนก็เคยมาถ่ายเนาะพี่น้องโซนนี่แบบเฮาขยับบ่ได้เลยเนาะปีที่แล้ว ปีนี้ก็สิเป็นคือกันเนาะเห็นบ่
ลูกค้านะครับที่
เต็มคาราเบลพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องสู่ผู้ทุกคนได้พี่น้องเด้ออ่าตอนนี้บอมจุนกาอยู่บริเวณภายในหน้างานเนาะพี่น้องนี่เนาะงานวันกาชาดร้อยปีเนาะพี่น้องนี่เนาะอันนี้คือบอมจุนนั่งรถไฟฟ้ามาเนาะพี่น้องเนาะก็คือรถไฟฟ้าอ่าใต้ดินเนาะพี่น้องมาลงอยู่ที่สถานีลุมพินีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเวลาหกโมงเนาะเวลาหกโมงพอดีเนาะอันนี้ก็แบบว่าคือแบบแน่นจริงๆนะพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังเนาะอันนี้คือแบบเพิ่นก็กำลังเลิกงานเนาะพี่น้องก็เริ่มมางานกันแบบถ้าท่านผู้ชมจะมาในเวลานี้เนาะพี่น้องก็กำลังดีเนาะถ้าว่าประมาณทุ่มหนึ่งนี่ต้องบอกเลยว่าแน่นเลยตรงโซนนี้เขายากแน่นอนเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปภายในหน้างานเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ประกาศจากกองอำนวยการการจัดงานวันกาชาดหนึ่งร้อยปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกานอกจากนี้ท่านยังสามารถเที่ยวชมงานวันกาชาดหนึ่งร้อยปีพุทธศักราช
โอ้โหพี่น้องอันนี้คือภายในหน้างานเนาะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ต้องบอกเลยว่า แน่นตั้งแต่ทางเข้าเลย
บนแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่
อ่าพี่น้องอันนี้คือสิบแปดนาฬิกาศูนย์ศูนย์เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ชั่วโมง ที่เว็บไซต์ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท งานกาชาดดอทคอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดครอสแฟร์
คือแบบเขามาภายในงานกับเพิ่นตกแต่งไฟแบบว่าสุดอลังการจริงๆนะพี่น้องเบิ่งแน่อ๋อคือเพิ่นมาเที่ยวงานหลายแห่งอยู่ในมื้อนี้ก็สำหรับงานเพิ่นก็จัดตั้งแต่วันที่แปดนะพี่น้องเนาะจนถึงสิบแปดธันวาคมเด้อพี่น้องเด้องานก็เริ่มประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้องเนาะก็มาเที่ยวมาชมกันได้เลยนี่ก็เพราะว่าเดินทางง่ายเนาะพี่น้องสะดวกสบายเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าเนาะพี่น้องอ่ารถไฟฟ้าใต้ดินก็มาได้เนาะพี่น้องเนาะมาลงอยู่ที่สถานีลุมพินีเลยเนาะหรือว่าจะมา
ดอท คอมครับ ขอบคุณครับ
บี ที เอส ลงที่สถานีศาลาแดงเนาะพี่น้องสำหรับรถเมล์ก็จะมีหลายสายอยู่เนาะพี่น้องแต่หลักๆบางจุนเคยนั่งมากก็คือสายเจ็ดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็สิมาจอดตรงประตูทางเข้าสวนลุมพินีเลยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ต้องบอกเลยว่าเวลาหกโมงเย็นก็แน่นประมาณนี้เนาะพี่น้องบางจุนรับรองว่าประมาณทุ่มหนึ่งนี่รับรองเลยแน่นนักกว่านี้อีกเนาะอ๋อทางเขาคือเพิ่นเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าโซนฝั่งนี้จะติดกับอ่าบิดอ่าใต้ดินอ่าลุมพินีเนาะพี่น้องสถานีลุมพินีไปเดี๋ยวบางจุดสิพาเดินโซนนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสักนิดนึงคลิปนี้บางคำจุนกับสิเอาพอประมาณนะพี่น้องสักสิบนาทีเด้อพี่น้องเด้ออ่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องของบางจุนบางจุนกับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อนี่เดี๋ยวเฮาสิพาแบบ อ่าบรรยากาศล่าสุดก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเอาวางไว้เลยนะ อ่ะ
เพิ่นก็สิมีกิจกรรมภายในงานให้เล่นหลากหลายอย่างเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแบบสอยดาวลุ้นรางวัลเนาะคือมีหลายรางวัลมากเลย
อ่าหยิบบอร์ดได้เลยนะครับคุณพี่ครับหยิบบอร์ดได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นโอวัลติน
เดินมาทางนี้ได้เลยครับเดินมาทางนี้ได้เลยครับครับหยิบได้เลยนะครับคุณพี่ครับหยิบได้เลยครับครับผม
อ๋อพี่น้อง คือเมืองไทยเพิ่นสิจัดงานแบบบ่อยมากเลยเนาะ
ครับที่รู้เลย หยิบได้เลย
อันนี้คือแบบว่าจัดตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบแปดธันวาเลยเด้อพี่น้องเด้อก็อ่าขอเชิญเนาะพี่น้องเนาะมาเที่ยวมาชมกันได้เนาะพี่น้องมีอาหารอันนี้จะเป็นอาหารอร่อยห้าเขตนี่เนาะพี่น้องเห็นบ่คืองานเพิ่นก็สิตกแต่งไฟแบบว่าใส่ต้นไม้สวยงามอลังการหลายพี่น้องเพราะว่าช่วงเวลานี่เพิ่นกำลังเลิกงานเนาะพี่น้องแต่ว่าบางจุนก็ถ่ายไปแล้วแหละรอบหนึ่งเนาะตอนประมาณช่วงเช้าๆเนาะประมาณสิบเอ็ดโมงเด้อพี่น้องบางจุนถ่ายอันนี้คือพามาอัปเดตอีกทีเนาะช่วงเย็น สิบแปดนาฬิกาไปเนาะพี่น้องเดี๋ยวบางจุนสิพาเดินกลับคืนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเดินชมโซนที่แบบเพิ่นตกแต่งไฟเนาะพูดฝั่งขวามือของเฮาพุ่นเนาะพี่น้องเฮาสิพาไปแยกฝั่งโน้นโน้นเนาะอื้อหือคือเมืองไทยแบบว่าเพิ่นจัดงานนี่แต่ละงานนี่คือต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวมาเยอะมากพี่น้องอันนี้เฮาสิสังเกตเห็นกับมีทั้งพี่น้องฝั่งไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะคือเพิ่นก็มาเที่ยวงานกันชาวต่างชาตินี่สิบ่หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะส่วนหลายเฮาจะเห็นพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมากันโซนทางออกนี่อ่าบางปีก่อนเนาะพี่น้องปีที่แล้วเนาะบางจุนก็เคยมาถ่ายเนาะพี่น้องโซนนี่แบบเฮาขยับบ่ได้เลยเนาะปีที่แล้วปีนี้ก็สิเป็นคือกันเนาะเห็นบ่
อ่าลูกค้านะครับที่
โอ้โหพี่น้องเอ้ยเอาเนาะพี่น้องกะบางจุนกะฝากกดไลค์เด้อพี่น้องเด้อคนละหนึ่งไลค์เนาะพี่น้องเนาะพออ่าบางจุนกะสิอัปเดตแต่ละสถานที่ที่มีงานเนาะพี่น้องเนาะให้ท่านผู้ชมรับชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะทางเข้าเนาะพี่น้องโซนนี้โอ้หลายแห่งอันนี้ต่อแถวซื้อโอวัลติน
ลูกค้านะครับที่จะ
หมุนจนแบบว่า
นะครับต่อแถวได้เลยนะครับต่อแถวได้เลยนะครับ
คือแบบว่าเพิ่นเพิ่นตกแต่งไฟแบบอู้อู้พี่น้องเพิ่นมีเพิ่นตรงนี้เพิ่นมีงานเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งเกือบมาบ่ทัน โอ้แบบเพิ่นเดินแบบว่า นี่เนาะพี่น้องเพิ่นเดินขบวนเนาะ มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย นี่โอ้เพิ่นแห่ขบวนแบบนี้เนาะพี่น้อง รอยาวไปทางนู้นเลย โอ้บ่าว บ่าวจุนเพิ่งรู้ว่าเพิ่นมีแห่ขบวนแบบนี้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่เปิดเสียงหยังเนาะ อันนี้เป็น องค์กรส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนาะเนาะ พี่น้องเพิ่นก็ แห่ขบวนไปนู่นเลยเนาะทางออกนู่นเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งขบวนต่อไป โทษค่ะ ป๊าเพิ่นจัดแบบยิ่งใหญ่เลยนะพี่น้อง เนาะ ป๊าเพราะว่าเป็นมื้อแรกของงานเนาะ ก็สิจัดเปิดพิธีแบบนี้เลย โอ้คักๆๆพี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นเยอะมากเลยดูแลความปลอดภัย อันนี้แหละเพิ่นว่าเที่ยวไทยปลอดภัยเนาะพี่น้อง นี่เนาะ โอ้เพิ่นมีแบบฟ้อนรำนำเด้อ เอาเบิ่งใกล้ๆตื่นเต้นแรงพี่น้องเอ้ย ป่ะเราต้องเดินเลยพี่น้องเพราะว่าบ่าวคำจุนอยากได้ทุกขบวนเนาะ อันนี้คมนาคมแห่งเชื้อโรค นะพี่น้อง โอ้โหแห่ยิ่งใหญ่อันนี้เข็นเอาเนาะ เข็นเอาเลย นี่ พี่น้องเพิ่นแห่ไปถึงนู่นเลยเนาะพี่น้อง ยาวไปนู่นเลย ยังโอ้หมดแล้วหมดแล้วไป เดี๋ยวเราตามไปทางนี้ อ๋อพิธีเปิดวันแรกพี่น้องสุดอลังการเนาะ คักหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวคำจุนมาถึกมื้อถึกวันจริงๆ โทษครับโทษครับ การถ่ายรูปเมื่อกี้บ่าวคำจุนมองบ่เห็น นี่นะ คือแบบเพิ่นตกแต่งไฟนี่ก็สุดอลังการแล้วนะพี่น้อง มาเห็นแบบเพิ่นแห่ขบวนแบบนี้แห่พี่น้องเอ้ยคักหลายมื้อนี้ ไปเที่ยวงานกันต่อพี่น้อง เปิดอย่างเป็นทางการแล้ว
ยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ
อ๋อ
ยี่สิบห้าบาทครับจับไข่เต่าลุ้นไข่เต่าครับลุ้นมอเตอร์ไซค์อ่ะไปดูไปดูไปดู
ลุ้นรางวัลใหญ่ลุ้นมอเตอร์ไซค์ อ๋อเพิ่นบ่ นี่เดี๋ยวเข้างานฝั่งนี้ฝั่งนั้นไปบ่ได้เนาะผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ นี่เนาะ นี่เข้างานได้ฝั่งนี้ เงียบมากเนาะพี่น้อง อันนี้คือภายในงานเพิ่นก็สิมีกิจกรรมให้เล่นหลายอย่างเนาะที่บ่าวจุนเห็นหลายๆก็คือเป็นแบบลุ้นรางวัลเนาะลุ้นรางวัลเป็นแบบสอยดาวหรือว่าซื้อเป็นบัตร จกสลากก็มีเนาะมีรางวัลใหญ่ๆเล็กๆมีหมดเลยเด้อ อันนี้มี จักรยานนำเนาะพี่น้องมอเตอร์ไซค์นี่ สมาคมแม่บ้านทหารอากาศนี่เนาะ ว่าเพิ่นสิมีรางวัลใบละหนึ่งร้อย สามใบร้อยเนาะ นี่ลุ้นรางวัล อันนี้กองทัพอากาศ
มาทางไหน
นี่เนาะพี่น้อง อันนี้เป็นกองทัพอากาศ เพิ่นจะมีเครื่องบินมานำเนาะนี่เห็นบ่
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่